ฟักเป็นตัวแล้วอ้วนจำม่ำดีจังเลยลูก เมื่อไหร่จะบินได้ จะกินขนุนแล้ว เนี่ยรออยู่นะเนี่ย รอเด็ดลูกขนุนเกรงใจพวกแกจังเลย ฮะ รีบบินไปสิ ทำรังนกใหม่แล้ว ให้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ในที่สุดก็ได้ขนุนลูกนี้สักทีสุกหลายวันแล้ว เดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยดีกว่า ยางเล็กน้อย เอาใบขนุนมาเช็ดค่ะ ไม่ต้องไปหาพลาสติกให้ยาก เอาใบขนุนเช็ดเลย ดูยวงเขาก่อน ดูสิ ดูความหนา ดูความหนา ดูความหนาของเขา นี่ค่ะ หนามากเลยอ่ะ หวานแตบคอเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เม็ดเล็ก เพชรดำรงยวงยักษ์ มีหวานเจี๊ยบเลย เล็บดำ อร่อยมากเลยค่ะ สมใจอยาก ในที่สุดก็แกะเสร็จสักที นี่ค่ะ แกะไปกินไป หวานมากเลยอ่ะ นี่สุกจนงอมเนื้อยังแข็งโป๊กอยู่เลย ทีนี้สั่งก็ เดี๋ยวให้เป็ดกินได้ อันนี้ลูกอ่ะ โอ้โห ฝนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวพ่อเขาก็พากิน ฝนเริ่มมาแล้วลมเริ่มแรงแล้ว โอ้